ตอนนี้ หลังจากก่อนหน้านี้เจ็บไทยตอนที่พวกเจ็บกำลังความสะอาดพี่น้องหกตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว เช็ดทำความสะอาดเนาะจ้ะ หน้าตรงหน้าต่างเรียบร้อยพื้นสะอาดสะอาดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเบอร์อื่นแฟนบอกว่าเขาจะตัดไฟเนาะจ้ะตัดไฟวันศุกร์ประมาณ อ่าตอนแรง นี่ก็ตู้เย็นพี่น้องล้างเขาเรียบร้อยสะอาดสะอาดเลย เหมือนตอนที่เรา มาอยู่ใหม่ๆเนาะจ้ะ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องล้างจานพี่น้อง เครื่องล้างจาน อันนี้ก็เป็นไมโครเวฟ สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆพอกันอีกตามเคยนะจ้า เมื่อนี้กลับมาบ้านหลังเก่าเนาะพี่น้องไม่ความสะอาดนะจ๊ะ อันนี้ก็ยังบ่แล้วหรอกนะ ยังเป็นคราบห้อยน้ำฝนนะจ๊ะ นี่ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จเลยพี่น้องกำลังอันนี้เพิ่งได้ถูพื้นเนาะจ๊ะ ถูแล้วก็สิดูดฝุ่นดูดฝุ่นแล้วก็เช็ดฝุ่น พอบ่ได้มาเฮ็ดความสะอาดประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แล้วพี่น้องแต่ว่ามัวแต่ขนของแล้วฝุ่นวันนี้เขาก็เปิดประตู เปิดประตูหลังห้องไว้ฝุ่นก็เข้านะจ๊ะ แฟนกำลังดูดฝุ่น อันนี้ข้างนอก ข้างนอกเราใส่เพิ่นดูดฝุ่นอีกเทื่อนึง แล้วก็เช็ดกระจกเช็ดหน้าต่างเนาะจ้ะ เนี่ยขนาดเราบ่ได้มาเนี่ยนี่ ไม่ได้มานะเนี่ยแค่อาทิตย์เดียวสองอาทิตย์บ่ได้อยู่ โอ้เจ็บนอนประมาณวันศุกร์ที่แล้วเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วแหละพี่น้องแต่ว่า ไอ้เฮ็ดความสะอาดนั่นคือ เฮาบ่ได้เฮ็ดก่อนออกนะจ๊ะตอนที่ว่าย้ายของนั่น เพราะว่าไอ้ เธออย่างนะเวลาเฮายกย้ายโครงย้ายของมันก็สิมีฝุ่นจับเนาะจ้ะ แถมเฮาก็เปิดแฟนเจ๊ก็เปิดหน้าต่าง เปิดประตูนี่ไว้เปิดหน้าต่างให้ลมมันเข้ามาให้ห้องมันอับ กำลังถูกำลังเฮ็ด อันนี้ก็จะเป็นห้อง ห้องเสื้อผ้าอันเก่าเจียมแล้วจ้ะ ที่แขวน แขวนพวกเสื้อแจ็คเก็ตพวก เอ่อผ้าขนหนู ชั้นวางของเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่ะ ชั้น วางเสื้อผ้าห้อยเสื้อผ้าแล้วจ้ะ เพิ่นก็กำลัง อันนี้ก็สิหกแน่ พอยังบ่แล้วเนาะจ้ะ อืม หน้าต่าง นี่ก็เตียง เตียงนอนที่เอ่อพี่สาวพี่สาวของแม่แม่ยาเนาะจ้ะเราให้มา ของร้าน อันนี้ก็หน้าต่างก็ แฟนเจี๊ยบเพิ่งเช็ด เช็ดไปเมื่อกี้เนาะจ้ะก็ยังบ่สะอาดดอกจะเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดอีกนะ มันยังมีห้อยมีหยังแล้วก็สิเช็ดกระจก อืมยังบ่แล้วเนาะพี่น้องอืม อันนี้ตู้เย็นเจี๊ยบเพิ่งได้คัดตู้เย็นเนาะจ้ะ ตู้เย็นกำลังคัด แล้วก็ เตาอบ ยังบ่แล้วเลยพี่น้องเบิ่งของขอไฟละลายเนาะจ้ะยังบ่สะอาดสะอ้าน อืม อืม ผู้ใดได้ห้องนี้งามงามไอ้คนที่สิ ที่สิมาอยู่นั่น เหมาะเจาะมากเบิ่ง เข้ามาเปิดประตูหน้าต่างตรงนี้สองอันบานแสงเข้ามา ทีวีก็ไว้บนนี้ อืม หกแน่เนาะพี่น้องเดี๋ยว อันนี้ก็บอนใส่ ชามจานเนาะจ้ะ อันนี้เก็บเอารองเท้าขึ้นเพราะว่าแฟนเพิ่นดูดฝุ่น เก็บใส่เบิ่ง อันนี้ของใส่ช้อน พวกช้อนพวกหยังอันนี้พวก ใส่ ซอสใส่เครื่องปรุงใส่แล้วต้องสิใส่พี่น้องแล้วแต่เขาติดจัดบ้านเอาคนใหม่มาอันนี้อืมอันนี้ห้อยโซด โซดเจี๊ยบเนาะจ้ะเดี๋ยว เจี๊ยบความสะอาดที่เราเตรียมสิทายเบิ่งเนาะพี่น้อง อืมอันนี้ก็ยังบ่ได้ขนไปหมดเลยเห็นบ่เนี่ย หกครับ อืม ใส่ถ้วยใส่ชามใส่แก้ว เดี๋ยวเจี๊ยบสิทายตอนเฮ็ดเสร็จให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องอืม เบิ่ง อันนี้แฟนกำลังเก็บฝุ่น อืม กว้างห้องนี้กว้างมาก ตอนนี้ หลังจากก่อนหน้านี้เจี๊ยบทายตอนที่พวกเจี๊ยบกำลังความสะอาดพี่น้องหกตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว เช็ดทำความสะอาดเนาะจ้ะ หน้าตรงหน้าต่างเรียบร้อยพื้นสะอาดสะอาดเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นแฟนบอกว่าเขาจะตัดไฟเนาะจ้ะตัดไฟวันศุกร์ประมาณ อ่าตอนแลง อันนี้ก็ตู้เย็นพี่น้องล้างเขาเรียบร้อยสะอาดสะอาดเลย เหมือนตอนที่เรา มาอยู่ใหม่ๆเนาะจ้ะ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องล้างจานพี่น้อง เครื่องล้างจาน อันนี้ก็เป็นไมโครเวฟ สะอาดสะอาด อันนี้ก็จะเป็น พวกถังขยะ เรียบร้อย นี่แหละพี่น้อง สองคนผัวเมีย เหนื่อยมาก อันนี้ข้างหลัง มื้ออื่น เอ่อ สิมาถูอีกรอบนึงนะจ๊ะ ยังมีฝุ่นอยู่ พรุ่งนี้จะต้องมาถูอีก เช็ดได้แต่กระจกนะจ๊ะ กระจก ความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ทำความสะอาดนะพี่น้องก็น่าอยู่ แบบกว้างมากน่าอยู่ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำแล้วจ้ะ ห้องน้ำนี่ มันเป็นตั้งแต่แรกที่เจ็บสื่อมูเจ็บพากันสื่อเนาะจ้ะห้องน้ำ จะกระถามอยู่ว่าเอ่อทำไมห้องน้ำถึงเป็นลักษณะอย่างนี้เหมือนเหมือนยังสางประสิทธิ์นะสิเขาว่ามันเป็นเอ่ออย่างนะไลฟ์สไตล์เขามันเป็นสไตล์แบบนี้ที่เขาออกแบบนะจ๊ะ ก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็ อีกห้องหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นห้องออฟฟิศแฟนเจ็บก่อนหน้านี้เนาะจ๊ะ จะก็เช็ดกระจก ถู แต่ก็ยังบอดีเราจะได้ถูอีก อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้า เห็นเขาไหมหมด ตู้คือกันนะจ๊ะ แล้วก็ อันนี้ก็ หมู่ของแฟนสิมามาอื่นมาขนออกไปเนาะจ้ะมื้อนี้มื้อเจี๊ยบบ่ได้บุกรถไม่ได้เช่ารถ เพราะว่า คิดอยู่แล้วว่าสิมาเอามาให้แต่ความสะอาดแล้วก็สิกลับเนาะจ้ะ มื้ออื่นก็สิง่ายเติบก็คือ ขน ขนออกไปเลยแล้วก็ สิถูอีกเทื่อนึงดูดฝุ่นเทื่อนึงเรียบร้อยก็คือจบจะได้ไม่สิได้บ่ได้มาอีกแล้ว สิมาก็ตอนตี เอ่อเขาเรียกนะ มอบกุญแจเนาะจ้ะ มอบกุญแจให้คนเจ้าของห้องใหม่ที่เขาสิมาเซาอยู่ ก็ถือว่าจบเรียบร้อย นี่พี่น้องถ้าย่างเขามาสิ บ้านมันจะน่าอยู่มาก แบบน่าอยู่อะ โต๊ะกับเขาทีวีอยู่ตรงนี้ อืมห้องน้ำไปนั่นก็เป็นห้องนี่ก็เป็นห้องแล้วจ้ะ อืม อันนี้ ข้างนอกก็จะเป็นแบบมีต้นมงต้นไม้เนาะจ้ะอืม ละ โอเคพี่น้องก็คลิปนี้ก็ฝากไปสมีแล้วจ้าฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดติดตามแล้วพี่น้อง พบกันคลิปหน้าแล้วจ้าบ๊ายบายไปแล้วจ้า